ที่ยี่สิบสองกำลังจะเคลื่อนเข้ามาครับอาจารย์ ขบวนที่ยี่สิบสองกำลังจะเคลื่อนเข้ามา
เออเออ รู้สึกว่าเราจะ enjoy กว่าคนอื่นไหม เออ เยอะ ขบวนต่อไปกำลังเข้ามานะคะ
ผู้ใดบ่มวนบ่เป็นคนในพังโคนแล้ว
มาค่ะมา
ไม่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่พังโคน
เราทำได้เราทำถึงค่ะ เยอะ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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับต่อไปชุมชน
อ่า น้องสิมค่ะน้องสิมค่ะ
อันนี้หนองสิมครับ ท่านประธานชุมชนครับนางสมพรนะครับลิกราช นะครับผู้ถือป้ายชุมชนนายสถาพรทองคำนะครับนายบารมีแก้วคำแสงนางสาวพิมพจีชานันโท นางสาวธันวรัตน์ภูช่อเงินนะครับ
ผู้ถือป้ายขบวนนะคะนางสาวหนึ่งฤทัยสัตผลนะคะน้องไผ่หลิวนะคะผู้ถือพานพุ่มเงินพุ่มทองนะคะนางสาวอนันตยานะคะขดุลน้องพุทธเตยนะคะและนางสาวณัฐิชาภาวงศ์น้องขนมเค้กนะคะผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์ของเรานะคะนายภาสกรธรรมวงศ์น้องอานนท์และนางสาวดารุณีแสนนรงค์น้องนุ่มนิวนะคะสำหรับผู้ถือธงชาติของเรานะคะนายอิสระ ภูคะอมตานะคะน้องก้อนอิฐนะคะวันนี้นะคะเหลืออีกหนึ่งหนุ่มนะคะคงจะต้องมาบอกคุณแม่เองนะคะลูกนะวันนี้สวยหล่อกันทุกผู้ทุกนามนะคะสำหรับผู้ถือประจำพระองค์นะคะนายชานนท์ที่อมน้องลีโอนะคะและผู้ถือป้ายขบวนฟ้อนรำนางสาวสิรินาถคมสิริ สำหรับพานนะคะพานพุ่มเงินพุ่มทองเอาบุญน้ำกันเด้อแม่เด้อปีนี้นะคะมาแต่งกายด้วยชุดทีมสีชมพูน่าจะเป็นชมพูหวานเย็นนะแม่ เด้องามมากนะคะจะเรียกพี่สาวก็คงไม่ได้เนาะ
ชุมชนหนองสะพังก็มีนโยบายมีไฮไลท์นะครับย้อมสีผมด้วยสีขาวด้วย
เออ แมนค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
มีไฮไลท์ด้วย
ถือว่าเป็นผู้มากด้วยประสบการณ์นะคะวันนี้คุณแม่ของเรานะคะ
สู้สู้
สู้นะคะอากาศเย็นสบายค่ะ
หนองสะพังสู้สู้
นะไม่ใช่หนองสะพังนะคะคุณครูค่ะอันนี้เป็น
อันนี้หนองสิมป่ะ
แมนค่ะ
ชุมชนหนองสิม
ได้ค่ะเอาบุญน้ำกันแม่เอ่ย
อ่าหนองสิมหนองสิมหนองสิม
อ่า นะคะเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ของหนองสิมว่ามีอะไร อ่ะอ่า
อ่า ประธานชุมชนหนองสิมครับนางสุพรพิกาลาชมาแล้วนะครับ
มาแล้ว นะคุณแม่มาแล้วคุณแม่มาแล้ว
เออ
อ่าคุณแม่มาได้มาถึงมาเต็มนะคะ
นะครับ ประธานหิบนะครับประธานหิบทุ่มทุนทุ่มทุนทุ่มสร้างนะครับให้กับชุมชนอย่างไม่มีวันลดละนะครับเป็นเดือนๆแล้วนะครับเพื่อทุ่มเทในวันนี้นะครับชุมชนหนองสิมนะครับ
มาแล้วค่ะ อ่ะลูกสาวดิฉันก็มาแล้วนะคะอันนี้นะคะขออวยนะคะ ขบวนฟ้อนรำนะ
ขบวนฟ้อน
นางสาวศิรินาถพรหมศิรินะคะยิ้มได้ไหว้สวยต้องเป็นนางสาวศิรินาถพรหมศิริ อันนี้รำเลิศมากนะคะแต่คุณแม่ยังไม่รู้นะคะว่ารำอะไร นะมีสวมแว่นตรงแว่นตากิ๊บเก๋นะคะลูกคาดเดาว่านะน่าจะมาจากไหนคะลูก ราชภัฏไหม
ไม่มีข้อมูลขบวนฟ้อน
อ่าเป็นขบวนฟ้อนรำของหนองสิม
อ่า
อ่า ฮะ เรามาดูกันของหนองสิมใช่ไหมคะ อ่า เสียงดนตรีค่อนข้างที่จะเซ็งแซ่นะคะ
เป็นเป็นชุดนำสมัย
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าเป็นชุดนำสมัย
ชุดดำสปายแดง
อ่า
มีแว่นตากิ๊บเก๋
ฮอดบุญเดือนหกยามฝนตกค่ำคืน
ดิฉันคาดเดาว่า
น้องได้ยินสะเอินจนแจ้งเตือนหนาวคักแท้นอ
น่าจะมาจาก แม่สมพร
โอ้นางรำ
มาจากไหน
บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัว
สวัสดีครับขอบคุณครับท่านประธานสม
อ่ารำ
น้องมา
พลท่าน
ดีไหม
รอ
ประธานสมพรนิกราช
บ่รู้ตนน้องบ่เจ้าคุณบ่ตะละลอรอ
นางรำมีงูมาด้วยพกงูมาด้วยเหรอ
ลอง เหลียวเบิ่งคนห้องเสียงจวดจูดบังไฟแสนน้อง
พกงูมาด้วยเหรอเนี่ย
ยิ้มค่ะลูกค่ะยิ้มค่ะ
ได้ยืนฟองเห็น แนมเบิ่งแผ่นพื้นก้อนขี้ฟ้า มันเสือบ่ได้สาวสายอ่อนคำว่าจาจากแม่น้ำทั้งหามาเว้าสัญญาให้เฮาคืดนาง
ทำได้ทั้งหนุ่มนะคะ ได้ทั้งหนุ่มจริงๆ